ไปดีพี่น้องห่างหายไปนานเนาะพี่น้องเขากลับมาพบพาอกับเจ้านางอีกครั้งหนึ่งว่าเปิดคลิปมากะพาพี่น้องมาส้มห่วงเขางามๆพี่น้องเลยอันนี้ก็เขาน่าเจ้านางเองนี่แหละกำลังไก่สีซุกพี่น้องเลยเขางามได้ปีนี้พี่น้องมีแต่แหงงงามๆง,ง,งามเบิดอถงเลย มื่อนี้มาก,กับน้องจิงหลีิพี่น้องสิพาอันพาน้านองจิงหลีไลงงหลลงงิไปเลี้ยงงัวน้องจิงหลิ์จมาเลี้ยงงัวสยสนางก่อนจะไปเลี้ยงงัวก็จะให้พี่น้องชมบรรยากาศดันเขาหน้าก่อนงามๆนะพี่นอ้องอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริงนี่แห้งก้างามนีม่แต่ห่วงงามๆเลยเขางามขนาดปีนี้ฝนดีฝนฟ้าส่งพี่น้องเลยเขาก็สิง,งาม แดดแดดพี่น้องตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสิบโมงแล้วแหละบนน่นนไปเลี้ยงถาอะไรงวก็ได้สนางสิปไปน,นำลังกับน้องลีดให้นี่นะปกตินี่ปะได้งามเลยพี่น้องเอ้แทบิบไม่ได้เกี่ยวให้นี่นะให้นนปีนี่ก็ยังงามปะดอยหนะ ให้นี่นะงามอยู่แล้วปกติก็ได้ปีนี่ก็แห้งก็งามตื่มเป็นตาสะออนเขาปีนี้พี่น้องเอ้ยงามอะไรเราให้นี่น,นะไอ้จะนั่งเพิ่นหวานเอาพี่น้องเพิ่นเห็ดหน้าหวานให้นี่ ประมาณนี้เขาว,วานพี่น้อ,อ,องยก็บงงามออกกับบอเบิด์ตซัมก็เลยเป็นห่างๆกันเยิงกันอย่างพูดไปทางนี้ทาง้งนีดพี่ลัดตรงไปเลยน้องหลีดแบกไม้อันสิบเปห้าแง่แม่งอันแม่งแข้งขาโป้นำพี่น้องเอ้ยพูดรัดสิบเปแง่แม่งแข้งขาโป้นำ ป๊าเปตซาออนเขาอลีได้พี่น้องเลยปีนี้นะโคตรงามเลยหน,หน้าโน้นนี่ปกติแถวนี้นะบร่ได้งามจากดีเด้อสบายดีน้องลีอ้มียังฮุบหอบอยังจะฮุบจะหอบเอานมไปให้น้องพะนำนมไปให้น้องไม่ลีนำนี่โง่ไปนี่บัน บงโกะก็ได้ผูกไปทางผุย,ยขาหวยพี่น้อยมันน้องน้องง่วขวมหวัวไปเลี้ยงเพราะว่ามันไม่นานข้าเจ้าบ่ได้ดำหน้าใส่เลยพาก,กันไปเลี้ยงมองเลี้ยงก็อึดอึดมองเลี้ยงงัวก็อึดขามไปเลี้ยงอยู่ภาคหวยข้าเจ้าบ่ได้ดำหน้าใส่ มหอนนี่พี่น้องทางเอางวัวไป <laughs> งวกินเขาเบิดหลัดบทันอีแต่เต่ไก่สิดงหวยแล้วน้ำน้อยเดียวก็ได้ข่อยใส่ทุงเท่าอองค่เด้อเจน้องหลีดแบกสนนางขวมหวยหมีแห้งีอยางมาหอดหุ่มละ แดดอแล้วดิถ้ายเฮาก็ผ่านพ้นไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็แดดออกมาให้คนเกี่ยวเขาที่เขาสนงยังบ่ทันได้พอเกี่ยวอยๆๆอะแล้วปดงามหวยใสงามอะลีพี่น้องลงมาหันหวยแล้วก็เย็นชื่นใจอะแล้วข่อยสิไปแบบดะบาดนี้มาอองมาอองเาข่อยเร็วๆๆ น้องหลีดมาอองเอาอย่าพาตกคุ้งนดะ้ขุดยางไปต้นหนักกระไดมันจะบุลลึกน้องหลีดแบกกรไดแล้วพี่น้องขวมไปเองนี่แหละสะออนนามเด้ไม่กระได้เต่เปียกคือเกาเปียกคือเกาไปเปียกอยู่คนดีกว่า น้ำใสางามงามพี่น้องเลยน้องรีดแบกซสานั่งบกขึ้นพี่น้องเลยไปบลอ็อดเะนาลุยน้ำมาเองอปืนตะปางใสแบบนี้ กว่มามันนี่ก็เป็นทงหน้าอีกทงบ้าใหญ่อันนีเป็นต้อนเขาเจ้าพี่น้องเดี๋ยวจะพาพีนาานนา่น้องมายามต้อนเขาถือปาาลาอยู่บริสุทธิ์เลยว้ายกระปูพี่น้องกระปูถือตอ้อนเขาเจ้าพี่น้องเลย แต่ว่าป้าอยากกินกับปูโครงใหญ่ดิอัดไว้อัดไ,ว,ไว้จะเห็ดกับปูข้าเจ้ออกตัวหนึ่งพี่น้องเลยข้าเจ้ามายามเหรอบนอมืหมูเสานี่มันถึกใหม่บนออันนี้ทางหน้าตอนเจ้าเห็ดตอนในห้างหน้าพี่น้องเลยนี่เทีย่ยงหน้าขาเจ้าจก็ ทงหน้าทงบ้าใหญ่อนาขาจะกำลังเกี่ยวเขาพี่น้องเขาเขาจะซุกลยเด็นเขาจะเกี่ยวเขาอยู่ออใช้บอลนุ่นอยู่ทั้งแบบอา้าวคือบบเห็นเลยนี่เดนาหน้าเหื่อหรือว่าหน้าที่เขาเจ้าจบาดดำเนาะพี่น้องโบว่านนั่งกับมาเรี้ยงแน่น่ มือ Papa, German, right? lady, ่อนีไปเรืยากทางใดคือบ่เห็นบ่รนุ่มอยู่ทางใดนบัดนทงหน้าบักใหญ่ได้ข้าเจ้าบอเดมาดำหน้าใส่ผู้เจ้าข้าเจ้าอยู่ใกล้พี่น้องผู้เจ้าหน้าข้าเจ้าอยู่อยู่บ้านไกล้โดยบอเดมาดำเอินดุอันเด็กเสียงงัว Học thấy ngô nội xong tô phải Con liệng ngô chắc chưa say Một bà mà Hiến nhũ, hiến con nhũ Cô ơi, dìm nam bận Đây cá lộn Hiến ngô lái nhũ Ồ oh. bye, bye nha Độp. เห็ดปูก hey, oh! ็บ่ออกเนาะน้องนี o ่ข <Có S 1> ่อยจิลบ่ได้ถือเสียมมานําเนาะขุดจิลนข่อยจิลพี่น้องนี่ขุยจิลอันเดงัวก็ได้พี่น้องอ้าวมันบ่กินข้าวเาเจ้ากําลังลัอยู่นี่ปลัดออกขนาพี่า ็ดก่อกระบอกเนาะในไปยังกมาเลี้ยงไก่เข่าแท้หอนดิมาหอนหัวแล้วพี่น้อย งว่วงกระซิบกระโตนนี่แหละพี่นอ้องหลายคนหลายเจ้าหลายเจ้าของรวมกันอันนี้กะทุงหน้าข้าเจ้า แล้วก็จะเป็นเที่ยงให้เที่ยงหน้าเน้วพี่น้องเดี๋ยวเห็นกระต๊อบกระแตบชีวิตบ้นบานๆตื่นเช้ามากะหาเอาหอกไปเลี้ยงประมาณนี้แล้วพี่น้องเลย โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้กับ,บสีจบสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอันนี้งวัวหน่อยสนางได้พี่น้องงวัวเถิงหน่อยสนางงามบ่